สวัสดีค่ะ Mini Pick a Card นะคะ วันนี้มาด้วยหัวข้อ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณหรือว่าความในใจของเขานะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่หนึ่ง กองที่สอง ถ้าเลือกได้แล้ว เราไปฟังคำทำนายกันเลยที่กองที่หนึ่งนะคะ อ่า มาดูทาโรต์กันก่อน เขาบอกว่าเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากให้ความยุติธรรม อยากให้ความถูกต้องกับความสัมพันธ์นี้นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ เขาอยากทำให้มันถูกต้อง แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่พร้อม หรือว่าอะไรบางอย่างเนี่ย ยังไม่ค่อยชัดเจนนะคะ หรือว่าตัวเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินเนาะ อืม ให้ข้อความนะคะ I want to see you again soon ฉันอยากจะพบคุณอีกครั้งหนึ่งเร็วๆนี้นะคะ Other people don't want to us to be together อ่าในบางคนบางท่านอาจจะมีเรื่องของครอบครัว ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาข้องเกี่ยวก็ได้นะคะ มันมีคนบางคนหรือว่าสังคมของเขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหรือเปล่า เอ่อ I want you because you all I've ever wanted คุณคือคนที่ฉันต้องการที่สุดนะคะ ในชีวิต <laughs> I have experienced abuse when I was a child. That's why I'm struggling with commitment. เขาน่าจะเป็นคนที่มีปมในอดีตเก่าๆมาก่อนเนาะ อืม นั่นส่งผลให้กับให้เขามีปัญหากับเรื่องของ commitment นะคะ หรือว่าเรื่องการที่จะต้องมาคบหรือว่ามาจริงจังกับใครคนหนึ่ง I don't know how long it will take for me to heal. เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ปมในอดีตของเขาเนี่ยจะได้รับการเยียวยาเมื่อไหร่นะคะ อ่า นี่คือสิ่งที่อยู่ในใจเขาหรือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกองที่หนึ่ง เสร็จแล้วไปดูกันกองที่สองกันต่อเลย ว้าว The Lovers สิบถ้วย The Universe โอ้ เขาอยากบอกว่าเขารักคุณมาก แล้วก็เขาอยากที่จะเป็นครอบครัว อยากเป็น commitment อยากอยู่ด้วยกันกับคุณนะคะ แต่บางทีเนี่ย มันอาจจะยังไม่ถึงเวลา หรือว่าบางอย่างอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ หรือ เอ่อ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาต้องการ มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาน่าจะมีเรื่องของอุปสรรคเข้ามาด้วยนะคะ อืม The grass wasn't greener on the other side บางทีสิ่งที่คุณเห็น อ้าว ไฟดับไปแล้วนะคะ สิ่งที่คุณเห็นอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เป็นเสมอไปเนาะ What you are feeling know that I'm feeling too ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอะไรยังไงนะคะ ให้รู้ไว้ด้วยว่าเขาก็รู้สึกไม่ต่างกับคุณ I have been getting help in my healing myself. I want to do this right now. เขากำลัง heal ตัวเองอยู่นะคะ แล้วก็เขารู้ตัวว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ต้องเยียวยานะตอนนี้เวลานี้เลย อืม เป็นสิ่งที่ต้องทำ Guilty I wish I treated you better. เขาเอ่อรู้สึกผิดเหมือนกันนะว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะ treat คุณไม่ค่อยดี หรือว่าปฏิบัติตัวต่อคุณไม่ค่อยดี เขาอยากที่จะขอโทษนะ เขาน่าจะดูแลคุณ treat คุณให้ดีกว่านี้นะคะ ใบสุดท้ายเขาบอกว่า I'm hiding my true feeling for you คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกหรือว่าไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาอย่างที่เขาบอกไปว่าเขาเหมือนทำอะไรผิดต่อคุณไว้ นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เขาอยากจะขอโทษก็คือเขาขอโทษที่เขาไม่ได้พูดความรู้สึกหรือว่าแสดงออกในสิ่งที่เขารู้สึกจริงๆกับคุณอู้คนคนนี้รักคุณมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ จบไปแล้วเป็นไงบ้าง Pick a Pick a Card Mini Pick a Card ตอนแรกของเราก็ฝากติดตามกันด้วยนะ โอเค บ๊ายบาย